สวัสดีค่ะวันนี้เออ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะพี่ยงเต้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ ของขายของกับโครงการพี่ช่วยน้องห้าหกนะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะอ่ะอย่างรวดเร็วนะคะ น้ำของเรานะคะแก้วสิบบาทค่ะถุงห้าบาทนะคะ แล้วก็มีแก้วสามบาทนะคะ อันนี้ค่ะน้องอันบาทค่ะ อันนี้ก็อันบาทค่ะ อันนี้ก็อันบาท อันนี้สองอันสามบาทค่ะต้นทุนนะคะ อันนี้ก็อันบาทค่ะ ที่ห้องนะคะสามารถซื้อมาแจกน้องได้ อันนี้ก็อันบาทห้าบาทห้าบาทห้าบาท อันนี้อันสองบาทค่ะเฮ้ย
ขายก่อนขายก่อนขายคว้าก่อนแล้วเอาอย่าง
นี่ค่ะ ของทอดนะคะ เราก็มีตรงนู้นนะคะสิบบาทขนมจีบสิบบาทนะคะ
อ่ะทักทายหน่อยค่ะ โอ้ไม่กล้าขายแต่ขายว่า มาม่า นะคะ พอละ อ่ะค่ะ ฝั่งนี้ค่ะสาลายค่ะสาลาย
นะคะก็มีขนมตาข่ายนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมีสาหร่ายนะคะเท่าแก่น้อยค่ะบิ๊กโลนะคะห้าบาทห้าบาทแล้วก็อันนี้เด็ดสุดนะคะ แตกในปากอันบาทเดียวเท่านั้นนะคะกินแล้วก็ตกตับตุบตับค่ะ
นางงามเจ้าเออ
มาซื้อกันเยอะๆนะคะขนม